สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปริ้นนะคะ
Namaste สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะปริ้นเป็นตัวแทนของแบรนด์ S Sport ค่ะ หลายคนเนี่ยค่ะ คนยังไม่คุ้นนะคะกับ S Sport เนี่ยคือแบรนด์อะไรต้องบอกก่อนว่า S Sport เนี่ยค่ะเป็น private label นะคะ หรือ house brand ของ Supersports นั่นเองค่ะ ตัว S Sport นะคะ เรามีหลาย category ด้วยกัน แต่วันนี้ที่เราจะมาโฟกัสนะคะ จะเป็นตัวโยคะ category ค่ะ เพราะว่าเราได้รับแขกรับเชิญพิเศษหรือ Influencer นะคะ จากเพจชื่อดัง The Key Yoga คือพี่อุ๋มอิ๋มนั่นเองค่ะ
Namaste ค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยพี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยได้ลองใส่ชุดของ S Sport ด้วย รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเวลาสวมใส่
รู้สึกว่าผ้าดีมากนะคะ นุ่มแล้วก็ใส่สบาย แล้วที่สำคัญ่เนี่ยเป็นเอวสูงด้วย
ใช
เวลาใส่แล้วมั่นใจว่าแบบพุงไม่ออกแน่นอน
อ่า
เก็บห่วงยางข้างเอว
ค่ะ
แล้วก็สามารถฉีกขาได้ 180 องศา เพราะว่า
อืม
เนี่ยเป็นเป้าสามเหลี่ยมอย่างดีเลยนะคะ อุ๋มชอบมากค่ะใส่แล้วแบบใส่สบายมากๆเลย
อืม อ่าฮะ อืม โอเคค่ะ แล้วก็ความหนาด้วยใช่ไหมคะที่ว่ามันแบบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราฝึกโยคะเนี่ยจะมีหลายท่าที่เราต้องก้มๆนะคะแล้วบางแบรนด์อ่ะบางมากจริงๆ
อือฮึ อ่าฮะ
พอก้มทีนึงนักเรียนในห้องหรือว่าครูเองก็ตกใจนะคะ
อืม
คราวนี้
ใช่
ถ้าเป็นไปได้เวลาเลือกนะคะ
อือฮึ
พยายามที่จะแบบกางกว้างๆนะคะ แล้วก็ให้ย้อนแสงนิดนึงนะคะ
อืม
เราจะเห็นว่าผ้าไม่ได้บางเกินไป
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราทำ downward dog เนี่ย
อืม อือฮึอืม
กล้ามเนื้อมันจะขยายระดับหนึ่งนะคะ
อืม
พอเราก้มปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะเห็นได้นะคะ
อา <chuckles> อา
ตัวแบรนด์เนี้ยค่อนข้างผ้าดีแล้วก็หนาหนานุ่มนะคะ
ค่ะ
แห้งด้วย แห้งสบายเลย เพราะว่าตัวนี้เห็นโหเป็นผ้าอย่างดีผ้าอะไรคะเนี่ย
ใช่ ใช่ น้องมีฟังก์ชัน อะไรนะคะ
ผ้าอะไรคะ
อันนี้จะเป็นตัวโพลีเอสเตอร์ค่ะบวกสแปนเด็กค่ะแต่ตัว
อ๋อ
texture เนี่ยมันจะมีความแบบว่านุ่ม เพราะว่าแบบให้มันเหมาะกับกีฬาโยคะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
trick ของการเลือกซื้อชุดออกกำลังกายสำหรับโยคะใช่ไหมคะ แล้วพี่อุ๋มเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ นอกจากกางเกงแล้ว sport bra ได้ไหม
ในส่วนของ sport bra นะคะสาวๆที่เพิ่งเริ่มฝึกโยคะในช่วงแรกๆเนี่ยอุ๋มอิ๋มแนะนำว่าใส่แบบไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ
อืม อ่า อือฮึ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มฝึกไประดับหนึ่งแล้วเราเริ่มมีกล้ามเนื้อนะก็แนะนำเป็นเส้นเล็กๆดีกว่าจะได้ดูแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะเพราะว่าปีกสะบักเราจะเริ่มเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นเราจะได้ไม่อึดอัดเวลาที่ฝึกโยคะแต่จริงๆแล้วหลักๆของการฝึกโยคะเนี่ยเสื้อผ้าอะไรก็ได้ค่ะขอให้ใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็สบายก็พอนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ อือฮึ อื ม อืม ใช่สำคัญเลยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวว่าใส่แล้วไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนอายกับรูปร่างแต่จะบอกว่าแบรนด์เราเนี่ยก็มีครบหมดทั้งกางเกงเสื้อถ้าเกิดอายก็จะมีเสื้อคลุมให้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะอย่างตัวนี้นะใส่คลุมก็ เวลาทานข้าวนะ <laughs> ก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่า
อา
จะรัดจนเกินไปนะแบบหลวมๆหน่อย
ค่ะ
แต่ก็เวลาที่ก้มท่าโยคะเนี่ย มันก็จะไม่โลกมาที่ท้องที่คออะไรเงี้ย
อาอืม
ก็ถือว่าแบบกำลังดีนะคะสำหรับคนที่ ไม่มั่นใจว่าแบบจะใส่ sport bra เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวนี้ตัวคุมสามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้
อา ใช
เดินทาง่ได้ไปตลาดได้ไปรับลูกได้
อา finish look ได้เลย <chuckles> ใช่ค่ะแล้วปีหน้าคือเอาอย่างงี้แบบมีคำถามถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยากที่แบบว่าคือหนูไม่เคยเล่นโยคะเลยค่ะพี่คืออยากจะลองเล่นโยคะคือพี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยในฐานะที่เป็นคุณครูเป็นกูรูเนี่ย
เป็นลุค sport girl นะ
มี trick อะไรแบบว่าแนะนำเขาไหมคะแบบสำหรับคนที่แบบว่าอายยังแบบลังเลอยู่ว่าจะหนูจะแบบเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่สนใจฝึกโยคะนะคะอุ๋มอิ๋มแนะนำเลยว่าอันดับแรกเนี่ยใจต้องมาก่อนค่ะ
อืม อืม
คือถ้าสมมติเราตั้งใจแล้วว่าเราอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้นเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อะฮะ
เราสามารถโยคะได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
อื
แต่ว่าโยคะเนี่ยแบ่งเป็นหลายประเภทมากๆ
ม เออยังไงบ้างคะพี่
ก็มีแบบยืดเหยียดนะคะแบบบำบัด
อืม
therapy อย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
มีแบบ power นะคะมีอัชชังกามีวินยาสะมีหัตถะคือมี hot โยคะด้วยเหมาะกับคนหลายแบบ
อ
ให้เลือกืนะคะ
ม
ช่วงนี้โชคดีเพราะว่า
ค่ะ
เราได้อยู่บ้านได้โซเชียลเนอะแล้วก็จะเห็น่ว่ามีครูต่างๆ
อะฮะ ใช
มีเพจต่างๆมาไลฟ์ตล่อด
ใช
แล้วก็จะได้ศึกษาหลายๆรูปแบบนะคะที่เหมาะกับเรามากที่สุด
อะฮะ เอออืม
แล้วเราก็เลือกค่ะแบบที่เหมาะกับเรา
อืม อา
อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราฝึกแล้วถูกจริตถูกสไตล์คราวนี้เราจะสามารถที่จะโยคะได้เรื่อยๆ
ค่ะค่ะ เออ
จาก 5 นาทีเป็น
ล
10 นาที
อืม แล้วสำหรับ beginner ล่ะคะแบบคนที่เริ่มเลยอะค่ะลองควรจะลองโยคะ
Beginner เลยใช่ไหมคะอันดับแรกก็ยืดก่อนค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราจะตึงนะคะ
อืม
อย่างผู้ชายเนี่ยตัวแข็งมาก เห็นว่าที่นี่มี foam roller ด้วยนะคะ
ใช่ๆๆอาอุ๊ นี่ค่ะ
ผู้ชายตัวแข็งนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่ตัวแข็งเนี่ยตัว foam roller เนี่ยจะช่วยนวดได้ดีนะทำให้กล้ามเนื้อที่มันตึงๆ
อืม
ที่เป็นมวลหนาแน่นเนี่ยคลี่แล้วก็นุ่มขึ้น คลายตัวขึ้น
อืม
เวลาที่เรายืดเราจะได้รู้สึกว่าหายใจถนัดนะคะก็อิ่มเองก็ใช้ทุกวันเลย
อา
เป็นการคลายในส่วนของกล้ามเนื้อที่แบบเราใช้งานหนักเกินไปจริงๆอ่ะเราเดินทุกวันนะขาก็ตึงอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ อืม
ก็ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะเริ่มโยคะเลย ก็แนะนำให้ ยืดจากท่าง่ายๆค่ะ ยืดขายืดแขนก่อนนะวันละ 5 นาที
อืม
10 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เพิ่มมาเป็นครึ่งชั่วโมงหรือว่า 1 ชั่วโมงในคลาสโยคะรวมนะคะ
อื มโอเค วันนี้เราก็ได้รับความรู้เนี่ยจากพี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยค่ะก็แบบมากมายนะคะในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะให้พี่อุ๋มเนี่ยฝากเพจดีกว่านะคะว่าเพจตอนนี้นะคะสามารถติดตามพี่อุ๋มเนี่ยได้จากที่ไหนบ้าง
ตอนนี้นะคะอุ๋มอิ๋มทำเพจ The Key Yoga นะคะ The Key และก็โยคะนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกโยคะนะมาเจอกันได้ทุกวันนะคะในเพจ The Key Yoga อิ๋มก็จะมีทริคนะคะเทคนิคการยืดบำบัดนะคะแล้วก็เทคนิคการโยคะที่ยาวหน่อยก็จะลงในส่วนของ Channel YouTube นะคะก็
อื
The Key ก็มีช่อง
ม
YouTube ด้วยนะคะกด
อ่า
The Key Yoga และกด Subscribe ด้วยนะคะ
ปิ้นแอมเห็นพี่อิ่มเนี่ยไลฟ์มีไลฟ์บ่อยด้วยใช่ไหมคะแอบตามอยู
ใช่ค่ะ
่
ปกติจะไลฟ์สอนแล้วก็ไลฟ์ตอบคำถาม
อ่า
บางคนเนี่ยไม่รู้จักโยคะค่ะคิดว่าโยคะต้องเหมาะกับคนที่ตัวอ่อนเท่านั้น
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วคนที่ตัวแข็งๆเนี่ยก็สามารถโยคะได
อืม อ่า
้ ทุกคนเนี่ยต้องมีคำว่าเริ่มต้นก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะหยิมก็เลยอยากจะทำเพจเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มโยคะแบบง่ายๆก่อนแล้ววันหนึ่งเนี่ยที่เราอยากจะขยับให้เก่งขึ้นหรือว่ายากขึ้นก็จะง่ายขึ้นเพราะเราได้เริ่มค่ะ
อืม ค่ะ อ่าโอเคดีมากเลยค่ะงั้นก็วันนี้นะคะปิ้นกับพี่อิ่มนะคะก็เราขอไปก่อน
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ